วันนี้แม่บ้านพามาทำไก่ชุบแป้งทอดค่ะ แต่ว่าวิธีผสมแป้งอ่ะแม่บ้านไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายให้ดูตอนทอดเนาะ โอ้เหลืองได้ที่แล้วพี่น้องโอ้น่ากินมากเลย ยกออกมาเลยค่ะ ได้ที่แล้ว ชุบ ชุบโอ้น่ากินไหมพี่น้อง พี่น้องคะเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่ากรอบแค่ไหน เนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ โอเคเสียงไหมพี่น้อง โอ้กรอบนอกนุ่มใน